สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเอสยามานะครับใน meta ปัจจุบันนะ หลังจากที่เซเฟอร์ buff มานะสำหรับตัวละครนี้เนี่ยก็มีคนขอให้ผมทำนะครับพี่ทำเอสยามาหน่อยฝากดูเอสยามาให้หน่อยนะครับ คือตัวละครนี้จริงๆอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิป tier list แล้วก็ในคลิปวิเคราะห์เนาะว่าตัวละครเนี่ย มันสามารถลดสถานะเสริมแกร่งเซตโต้ได้ แต่ว่ามีข้อแม้ก็คือเซตโต้ต้องใช้สถานะอ่ะไม่ใช่ดิต้องใช้หินไดนาเนี่ย นะครับแล้วก็ไม่โดนน้องงูนะครับ ถ้าใช้หินไดนาโดนน้องงูจะโดนลบพารามิเตอร์ แล้วเราก็จะลบสถานะเสริมแกร่งไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเซเฟอร์ใช้โดนเราเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เขาก็โดนลบเลยนะครับ เราก็ลบเขาได้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าสมมุติว่าเขาใช้แล้วอ่ะ เรากดเราเข้าไปกด skill สองกลางวงเนี่ยแล้วเราใช้โดนเนี่ยปึ้งเนี่ย ตายได้เลยนะครับ เพราะว่ามันแรงมากนะครับสำหรับ skill นี้นะ แล้วอีกอย่างคือเซตโต้เนี่ย มันไม่มี ลด damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีสถานะเสริมแกร่งนะครับ ผมอย่างที่บอกบอกว่ามันนิ่มนะครับ แค่ตีธรรมดามันก็ยังตายเลยนะครับ อ่าเปรียบอย่างที่ผมทำในคลิปเนี่ย คือถ้าสมมุติว่าเขาใช้หินไดนาแล้วอ่ะ แล้วเราไป ลบเขาได้เนาะแล้วเราไม่โดนน้องงูอย่างเงี้ย เราเข้าไปลบได้ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นร่างยามาตีเขาได้เลยนะครับ หรือว่าจะใช้ร่างเอตีก็ได้นะครับ เลือดเขาจะไหลเป็นน้ำเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะเหลือลด damage แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันไม่ได้เยอะเลยนะ อืม เราก็สามารถตีแบบ นิ่มๆ แล้วก็ฆ่านิ่มๆได้เลยนะครับ ตีแบบฮิตละ สี่พัน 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 อย่างเงี้ย นะครับ สำหรับเหรียญที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นทางด้านของสามฟรีครับ เน้นแรงไปเลยนะครับ แล้วก็เหรียญผมจะเป็นเลือดยี่สิบสี่ สามช่องนะครับ แล้วก็ โจมตีหกร้อยหกสิบอีกสอง แล้วก็โจมตีสิบแปดอีกสามนะครับ รวมกันก็จะเป็นเลือดเจ็ดสิบ เอ ที เค เจ็ดสิบ แล้วก็ เอ ที เค สามร้อย นะครับ เป็นเส้นเหรียญที่เหมาะสำหรับสายหมัดที่สุดแล้ว แล้วสำหรับค่า sup ที่ผมจะเอาไปเล่นนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหก นะครับ แล้วก็ sup ก็ โอ้ ผมลืมดูด้วยฮะ ผมไปเล่นไป sup นี้อ่ะเนี่ย ผมไม่ได้ จัดให้มันเป็น Attacker ครบด้วยนะ หายไปสองร้อยนะครับ <laughs> โอ้ เหลืองแฮะ เออ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าที่ใน gameplay ผมเล่นน่ะ ผมเล่นเป็น sup นี้นะครับ โอเคครับ ทุกคน เดี๋ยวไปลองดูกันที่ gameplay เลยครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ผมเอาไปเล่นแล้ว มันจะดีไหมนะครับ สู้กับเซโต้ได้อย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่านะครับ ไปดูที่ gameplay เลยครับผม แล้วก็มาอยู่กันใน gameplay เกมแรกนะครับผม สำหรับเกมนี้นี้ เราเปิดเป็นยามาโตะก่อนนะครับผม เราไม่เจอทางด้านของเซเฟอร์นะเกมนี้ เจอทั้งซาโบ เจอทั้ง โอ้โห โคตรเหลืองครับ ไปครับไอ้นี่ดึงทั้งธงบ้านดึงทั้งธงครบสองนะครับชีวิตนะครับแล้วก็เคาะไปก่อน ไม่โดนนะเดี๋ยวเราตั้งเลยครับนี่ โหแล้วนี่ครับโดนสถานะได้นะโบอาบัฟมาแล้วนะครับโหขึ้นเยอะนะครับ แต่ถามว่ายั่นไหมบอกเลยว่าไม่ยั่นนะครับนี่ skill หนึ่งทีเดียวหลับเลยครับผม โรเจอร์ครับเจอเรานะ skill หนึ่งหลับเลย นะ รอนิดนึงนะครับดึงหน่อยนะครับ อย่าเข้าไปนัวนะครับ นิกาเราของชอบเราครับเราไปตั้งเลยครับนี่โอ้โหไม่โดนขัดเราจะไปตั้ง skill สองนี่คือนิกามีสิทธิ์เดี้ยงนะครับแต่คือประเด็นคือเราโดนขัดนะครับ เดี๋ยวไปตั้งใหม่ครับ เขาดอนแล้วเขาโดนนะครับตายอีกแล้วครับผม ชีวิตนะครับ เจอเอสยามาเหมือนกันนะครับเราเปลี่ยนร่างก่อนนะครับเอาชีวิตรอดนะสักนิดนึงนะครับเขาก็ต่อยทีหมูแบะ นะครับฮะ เราโดนไอ้ โบอาโอ้โหลอยตูดโอ้โหอย่างนี้เหลืองเลยครับตายครับแล้วก็เกิดไวเหมือนโกหกนะครับกลับมาอีกรอบนะครับ เปิดยามาโตะเหมือนเดิมนะ ที่ผมเปิดยามาโตะเพราะว่ามี skill เล่นแถวสองนะครับมันมี skill ชาร์จได้นะครับ แบบว่าถ้าถ้า เอ็น เอส อะมันต้องเข้าไปคู่วงในไงแต่ยามาโตะเราสามารถเล่นได้สองระยะนะนี่ครับเคาะได้ทั้ง skill สองนี่ลด damage นะครับโอ้แล้วเราโดนสถานะขัดนะครับ เรียบร้อยครับยามาโตะนะครับผู้แพ้สถานะนะครับ เกิดใหม่อย่างรวดเร็วนะครับผมคือยามาโตะเนี่ย มันจะกันแค่สถานะไอซ์เนาะน้ำแข็งนะครับของคุซันนี้นะครับแต่ว่ามันจะไม่กันพวกสถานะตัวแข็งเงี้ยน้องงูก็โดนนะครับนี่ครับ เต็มๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมชอบเล่นยามาก่อนเพราะว่ามันเล่นแถวสองได้นะครับ แล้วก็ดึงครับ โอ้โหตานี้ตึงนะครับตึงตั้งแต่ตาแรกเลยนะครับแล้วเคาะไปก่อน เปลี่ยนเอสครับตัวนี้ชาร์จยาตุ้มแตก แค่นั้นเองครับ โอ้โหเจอสถานะอีกแล้วนะครับเบื่อจริงๆสถานะอืมนี่ไงแต่ก็ข้ามมันนะครับ นี่ครับเจอแต่โบอาครับชีวิตนะครับวนลูปอยู่แค่นี้แหละเราชาร์จเต็มแม็กล่อเต็มแข้งโหไม่ตายนะครับโหเราติดสถานะอีกแล้วหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ยังครับยังไหวอยู่ยังไหวอยู่โอ้โหเรียบร้อยครับผม ติดสถานะครับ โอเคแรกก็ชนะไปนะครับผม สี่หนึ่ง นะครับ โอ้โหสยองนะครับเกือบเหลืองนะครับเดี๋ยวไปเจอที่ gameplay เกมต่อไปแล้วผม แล้วก็อยู่กันที่ gameplay เกมต่อไปกันเลยครับ อันนี้ก็ เจอฟูจิโทระโอ้โหตานี้ เจอเซเฟอร์ฝั่งตัวเองถึงสองตัวเลยนะครับนี่ครับอย่างที่บอกว่ามัน buff มามันมีห้า stack ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับใช้หินไดนาได้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้เราเจออาคาเราก็สามารถลบได้เหมือนกันนะครับนี่เราเคาะไปก่อนนี่ เราขาดเขานะครับ นี่ครับเราไม่ติดสถานะไอซ์นะเพราะว่าเราเป็นยามาโตะนะครับนี่ ยามาโตะฟ้ามีคนเล่นอยู่เลยอีกแล้วครับเนี่ย โอ้โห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 ไม่เข้าเลยนะครับ ขออนุญาตดอมานิดนึงนะครับ ยามาโตะเพิ่งสถานะไงนี่หมัดเดียวครับผม ลูกบอลไม่ใช่ดิ skill อันนี้มันเรียกว่าอะไรนะ <laughs> จำชื่อท่าไม่ได้ครับ นี่เราเข้าไปแล้วเราก็ดอแล้วชาร์จเลยนะครับนี่ โดนตัดเลือดแล้วไงครับเราชาร์จสู้ครับเราสู้เราสู้มือครับไม่เข้านะครับตัวลด damage โคตรเยอะนะครับ โอ้โอ้โดนน็อกน็อก โอ้เซฟเฟอร์เซฟเฟอร์เขา skill หนึ่งชาร์จไปนิดนึงนะครับเราถอยมานิดนึงครับเปลี่ยนยายามาโตะใหม่ครับตัดเลือดหายแล้วนะครับเคาะไปอีกหนึ่งทีครับเดี๋ยวฮุกยูหัวแบะนะครับ ฮุกยูหัวแบะเราชาร์จก่อนนะครับชาร์จไม่ดอนนะเรียบร้อยดีครับ เราก็นิ่มๆครับ เราคุมมาพิเซโตโอ้โหเราโดนแชงป่าครับตัวนี้เราแพ้นะครับเรียบร้อยครับได้เกิดนะครับ ก็กลับมาอีกรอบนะครับวายเหมือนโกหกนะครับ แล้วก็นั่งเรือสำราญเหมือนเดิมนะครับผมไปตรงกลางนะ นี่ ตรงกลางปั๊บรอนิดนึงครับ skill หนึ่งมาแล้วไม่โดนนะครับโอ้โหแชงกด skill สองพอดีนี้เราชาร์จรอนะครับผม โอ้โห ไม่โดนนะครับ เออแชงมันไม่เราไม่ล็อกเป้าแชงเลยนะเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ถ้าล็อกเป้าตามได้อยู่นะมันล็อกเป้าไม่ได้นะครับมันมีฮาคีนะ แล้วก็ skill หนึ่งปุ๊บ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 โดนนะครับแต่ไม่ตายนะ โอ้ เรายังได้อยู่นะครับเดนิกะด้วยนะเปลี่ยนร่างก่อนนะครับเราเรา skill อะไรครับเนี่ยโคตรเบาเลย เราชาร์จโป้งโดนสถานะอีกแล้วโอ้ เนี่ยถ้ามันมีย่นสถานะมันจะดีมากนะสำหรับเอยามานะ เคาะอีกรอบครับผมฟูจิแทบไม่เข้า ชาร์จโป้งแตก อุ้ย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 นัวนัว นัว เราดึงนิดนึงครับบูทเราติดครับเรานัวเลยครับเราไปครับบูทเราติดครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย แรงนะเนี่ยโอ้โหเราหายไปครึ่งหลอดนะครับ แต่ว่าเราบูทติดไงเรียบร้อย เรียบร้อยเลยอย่างนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แล้วจบไปครับสำหรับ gameplay เกมที่สองนะครับเราเจอที่ gameplay เกมที่สามกันเลยครับผม มาครับตอนนี้เราเจอเซเฟอร์แล้วก็ทั้งเรคุกิวเลยนะครับ ตอนนี้ น่าจะตึงมืออยู่นะครับ แต่ถามว่าผมยั่นไหมผมก็บอกเลยว่าคือยั่นนะครับ ผมก็ skill หนึ่งเข้าไปก่อนแล้วโอ้โหไม่โดนนะครับ dodge ได้นะครับแต่เขาใช้หินไดหน้ามาแล้วนะครับหมายความว่าเราสามารถลบเขาได้เรากด skill สองชาร์จเลยอย่างที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปนะครับแล้วก็ปล่อยปึ้งนะครับทีเดียวเซโตหลับนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับ คือถ้ามันเหลืองเนี่ยเราก็สามารถฆ่าได้ใน one turn kill นะครับก็คือ skill สองทีเดียวหลับเลยนะครับ เซโตนะไม่ได้เล่นนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเจอทางด้านของ เอสยามาเนี่ยพยายามอย่าใช้ skill หินไดนานะครับ โอ้แล้วผมเผลอกดเอาคิงออกมานะครับชีตอย่างนี้นี่เป็นเรื่องแล้วนะครับ ไม่ได้เอาเอสยามามาอีกรอบนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราฉีกไปดึงธงก่อนนะครับ ก็ถ้าถ้าเซโต้เขาไม่ใช้หินไดนาเราก็ลบไม่ได้เนาะเราก็ฆ่าเขาไม่ได้อยู่ดีนะแต่ว่าถ้าเขาใช้หินไดนาแบบเมื่อกี้เนี่ยเราสามารถ skill สองทีเดียวหลับได้เลยนะครับ โหแล้วเรามาเจอกับลุงแสงเงี้ยเราเป็นเรื่องครับต้องจับธงก่อนครับนี่เรามาตัดสามฮิตครับ แต่ลุงแสงเขาตีเร็วไงครับเนี่ยดูดิครับแป๊บเดียวมันหลุดธงแล้วนะครับคิงเมื่อก่อนนี่คืออย่างเถื่อนนะครับเดี๋ยวนี้คืออย่างเหลืองนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เรียบร้อยครับผม กลับไปเกิดใหม่นะครับ แล้วก็เกิดใหม่อีกรอบแล้วครับ <laughs> ตายบ่อยมากนะสำหรับเอยามานะครับผมใส่เป็นเหรียญ เอ ที เค เจ็ดสิบ เอ ที เค สามร้อย แล้วก็เลือดเจ็ดสิบด้วยนะครับมันก็เลยไม่มีเดฟเลยนะครับเน้นแรงครับ รอดึงนิดนึงนะครับรอรอดูเชิง มีบูตติดแล้วจังหวะนี้ยังไง หาหาหาตัวลงลงดาบสักนิดนึงนะครับ ไม่มีเลยนะครับ เราก็ ดึงไปนิ่มๆไปก่อนนะครับผม skill หนึ่งเคาะไปเรียบร้อยครับบูตติดหลับเลยนะครับ เราเจอโรเจอร์นะครับ แทบไม่เข้านะครับสกิดสกิดนะครับชาร์จไปก่อนเลยครับ ชาร์จหินไดนามาแล้วเหรอครับคุณคุณเซเฟอร์ครับคุณใช้หินไดนาแล้วเหรอครับ หมายความว่ายังไงครับคุณไม่มีฮาคิยังไงล่ะครับ คุณคุณหนีหาจุกตูดนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย คุณหนีเหรอ นี่ครับผมผมไม่โดนครับ แต่ว่านี่ครับอย่างที่บอกครับว่าเขาไม่มีแล้วมันก็นิ่มไงครับผมเขาไม่มีสถานะเสริมแกร่งแล้วมันนิ่มไง เออเขาใช้หินไดนานี่คือเขาเหลืองนะครับเจอเรานะครับใช้หินไดนาไม่ได้นะห้ามใช้นะครับใช้โดนลบที่คือไม่มีลดอ่าไม่มีลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันนิ่มมากนะครับ ฆ่าง่ายมากนะเมื่อกี้นะครับขนาดแค่ตีธรรมดาไม่ใช่ skill สองก็ตายแล้วนะครับแล้วตอนนี้เซเฟอร์เขาหายไปจาก map แล้วครับเนี่ยแล้วเราทำยังไงครับอย่างนี้ เก็บเนื้อรวมมิตรก่อนนะครับเจอทั้งลุงแสงทั้งทั้งเอาคุณแล้วลบกด skill หนึ่งไม่โดนอย่างนี้อืมกด skill หนึ่งทันนะโอ้ยดีนะลุงแสงเขาโหดอนนะครับที่เขาไม่ดอนนี้ เขาน่าจะดึงธงนี้ได้นะครับแต่เขาดอนเนี่ยครับ เราก็ตีเพลินๆนะครับนี่เกตธงเหลือแค่นี้ครับผม โอ้โหเกือบไปแล้วนะครับแต่ก็ชนะมาได้นะครับ สี่หนึ่งนะครับ ถือว่าเล่นสนุกนะครับใน meta นี้นะ แล้วมาเจอที่ gameplay เกมต่อไปกันเลยครับจะสนุกก็ต่อเมื่อมันเจอไอ้ เซตโต้ใช้ skill สองใส่นี่แหละมันฆ่ามันนะแต่ว่าถ้าถ้าเซตโต้ไม่ใช้ skill สองเนี่ยมันก็ฆ่าไม่ได้นะ นี่ตอนนี้เจอเซเฟอร์อีกสองตัวเลยนะครับ ทั้งโรเจอร์ทั้งไคโดนะครับผม เดี๋ยวเราก็เดินไปเหมือนเดิมตรงกลาง ชิวๆนิ่มๆนะครับตานี้มันแน่ครับเจอเซเฟอร์สองตัวนะครับผม เราใช้หินไดนามาเท่านั้นแหละเราจะเข้าไปนัวนะครับ นัวแบบโนอีโก้นะครับ แต่ไม่มีสายวิ่งมาดึงตรงกลางเลยอู้แล้วเราโดนเจ้าปาดนะครับ แล้วเซเฟอร์เขามาแล้วครับแล้วเขาใช้หินไดนาเรียบร้อยครับแต่ว่าโดนน้องงูเราลบครับผม ลบแล้วเราลบไม่ได้ยังไงล่ะครับดูพารามิเตอร์ข้างบนนะครับผม นี่ครับ มันใช้โดนน้องงูไงครับ เราเลยลบไม่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เอ ที เค มันลดนะครับ แล้วมันไม่ได้มีพารามิเตอร์นะครับ เนี่ยเราลบมันไม่ได้นะครับ เนี่ยดูดิ เนี่ยเราดิเห็นไหม มันลบ เราลบไม่ได้เพราะว่าเขาโดนลบพารามิเตอร์นะครับ เขาเจอน้องงูนะครับ น้องงูมาโดนทำไมครับเนี่ย โอ้โห ถ้าน้องงูเขาดอทได้นี่เราก็จะสบายนะครับ เนี่ยเรียบร้อยหลับไปแล้วนะครับ สถานะหมดพอดีนะครับ โอ้เสียดายนะครับ ตอนเขาไม่โดนน้องงูนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าน้องงูมันลดการเพิ่มพารามิเตอร์ แล้วมันก็ลด เอ ที เค อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า มันก็เลยทำให้เราลบไม่ได้นะ เออ ไปครับ มาเจอกันอีกแล้วครับผม นี่ครั้งนี้ไม่เจอน้องงูครับ เราลบได้ครับ ยังไงดีครับ ชีวิตเซตโตครับ อย่างนี้อยู่ในกำมือเราแล้วครับ เรียบร้อยหลับเลยนะครับ เนี่ยคือถ้าต้องภาวนาให้ไอหินไดนาไม่โดนน้องงูเมื่อกี้อะ เมื่อกี้ถ้าไม่โดนน้องงูนี่คือ จะได้เห็นช็อตผมแบบคิวมันอีกนะครับ เสียดายนะครับ แล้วเราก็ดึงไปก่อนนะครับ ไว้ใจนะ ไว้ใจเจอนะครับ เราจะเจอลุงแสงอีกแล้วนะครับ มันน่าเบื่อมากนะ โอ้โห ดูดิลุงแสงนะครับ แต่เราก็กดหนึ่งไปเลยครับผม จังหวะนี้ โอ้โห เขาไม่ชาร์จเลยครับผม เขาปล่อยเลย เขาปล่อยแห่เลย อย่างนี้เราเจ็บหนักครับ แต่เรายังไงครับ เราชาร์จ skill สองเลยครับผม ชาร์จยาโป้ง อื้อหือ ยังถึกอยู่นะครับ ไคโดนะครับ ไม่ตายนะครับ เคาะไปอีกหนึ่ง โอ้โห ไม่โดนนะครับ โดนสถานะอีกแล้ว โอ้ โดนไฟช็อต โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจอ เจอนิกะด้วยนะครับ เราช้าไปก่อนนะครับ โบ๊ะแตกครับผม แล้วก็ซีหนึ่งรอบ โป๊ะ โอ้โห แต่ลุงแสงมันถึกมากครับผม โอ้โห ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้วจู้ หินไดหน้าไหมเพื่อน <laughs> ฮ่า เป็นเรื่องหินไดหน้าแล้ว อ๋อ ไม่มีน้องงูด้วย อ่า อย่างนี้แค่โรเจอร์ก็ลบได้แล้วนะครับ แต่ดูเลยนะครับ แค่โรเจอร์ก็ลบได้แล้วนะครับ เนี่ย เรียบร้อยครับ หลับเลยครับ เซเฟอร์ไม่ต้องถึงมือเรานะครับ นี่ไงเขาใช้หินไดหน้าตอนที่มีลบไอ้พวก เขาเรียกไง ลบเมื่อมี buff พารามิเตอร์ไง เขาใช้อย่างนั้นมันก็เหลืองไง <laughs> ไม่ต้องถึงมือเราเราก็ฆ่าเขาก็ฆ่าได้แล้วนะครับ โอ้ย โดนช็อตอีกแล้ว โอ้ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ชนะไปสี่หนึ่งนะครับ อื้อหือ เล่นมันนะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเอสยามานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ยนะครับ ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้ว สวัสดีครับผม